อันนี้ยกเครื่องใส่ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะฮะ สายพานขาดนะครับ ติดเครื่อง เครื่องเดินนิ่งนะฮะปกติ หัวฉีดมีเบอร์นิดหน่อยนะครับอันนี้แก้ไขแล้วนะครับ คันเกียร์แก้ไขให้แล้ว ทางอู่ไหนไม่รู้ใส่มาไม่ตรงนะครับ อันนี้โค้ดนะครับ ดูนะครับ โค้ดไม่มีนะฮะ โอเคนะครับ no code นะครับ เครื่อง คันนี้กระเดื่องหักทั้งหมด8ตัวนะฮะถ้าได้ทำการเปลี่ยนชุดสายพาน สายพานไทมิ่งปั๊มน้ำลูกรอกตัวตั้งตัวตามเปลี่ยนใหม่หมดนะครับแล้วก็เปลี่ยนกระเดื่องทั้งหมด8ตัว อันนี้ยกเครื่องลงมาล้างนะครับ ยกเครื่องลงมาล้างใหม่ เอาเศษเม็ดลูกปืนเข็มออก เรียบร้อยนะฮะ